สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีรีวิวการติดตั้งทีวีดิจิตอลใน Accord สองพันสิบห้า รุ่น จี เก้า รุ่นนี้เป็นรุ่น เอช ดี เอ็ม ไอ มาจากโรงงานนะครับ ต้องทำการปลดล็อกหน้าจอก่อนนะครับ ทางร้านปลดล็อกหน้าจอรุ่นนี้แบบไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ใช้ปลั๊กตรงรุ่น พอปลดล็อกแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดฟังก์ชันวิดีโอได้นะครับ เพื่อที่จะติดตั้งทีวีดิจิตอลเข้าไปได้นะครับ วิธีการใช้งานของฟังก์ชันวิดีโอก็คือไม่มีอะไรนะครับ กดที่ Home นะครับ
ครีมกลีบสีผมบี
แล้วก็เลือกที่ตรงนี้เลือกที่ Source นะครับ ปกติมันจะไม่มีฟังก์ชันวิดีโอมานะครับ อันนี้พอเราปลดล็อกแล้วเปิดฟังก์ชันวิดีโอใหม่ ด้วยปลั๊กตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายไฟก็จะมีฟังก์ชันวิดีโอเกิดขึ้นมา แล้วก็จิ้มวิดีโอเข้าไปนะครับ กด Audio หนึ่งทีนะครับ ก็จะเป็นทีวีดิจิตอลนะครับ
บ่อที่เป็นบ่อ
การเปลี่ยนช่องทีวีดิจิตอลของรุ่นนี้ก็ต้องใช้ผ่านผ่านรีโมทนะครับ
ช่วยด้วย
ใช้รีโมทคอนโทรลนะครับ ก็เปลี่ยนช่องได้เลยนะครับ
เมื่อวานนี้ประมาณสิบโมงเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับมาก็ได้รับแจ้งนะคะพื้นที่ตรงจุดที่มีบ่อ
นี่ครับ ลองเปลี่ยนช่องดูนะครับ เนี่ยครับ ก็เปลี่ยนช่องได้เรื่อยๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะดูช่องไหนนะครับ ภาพ รายละเอียดคมชัดแน่นอนนะครับ ตอนรถวิ่งก็จะดูภาพได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองขยับรถ นิดนึงนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ เนี่ยครับ เราขยับรถแล้วนะครับ แต่รถกำลังวิ่งนะครับ ก็ดูภาพได้เลยครับ ตอนรถวิ่งครับ ฟังก์ชันเดิมกล้องหลังเดิมก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สมมติเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะขึ้นกล้องหลังปกตินะครับ เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ เนี่ยครับ ก็สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อที่ร้าน PMC ครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ขอบคุณครับ